สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูที่ดินแปลงเล็กๆเลยนะครับจำนวนเนื้อที่นะครับจำนวนสามงานนะครับเป็นพื้นที่โฉนดด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะกำลังมองหาพื้นที่เล็กๆนะครับจำนวนสามงานนะครับไว้ปลูกบ้านนะครับหรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับสวยมากน้อยแค่ไหนลองติดตามผมนะครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่จำนวนนะครับสามไร่นะครับ ไม่ใช่สามไร่จำนวนสามงานนะครับ นะฮะพื้นที่เล็กๆนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นที่นะฮะ ที่ดิน เป็นโฉนดด้วยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่นะฮะมีน้ำผ่าน น้ำผ่านแบบไหนเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับเป็นพื้นที่น้ำผ่านแบบไหนนะฮะ พื้นที่เป็นโฉนดนะฮะสามงานนะฮะอยู่ในใจกลางหมู่บ้านนะฮะ ของตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โฉนดนะฮะ เอกสารสิทธิ์นะครับใครอยากจะดูเอกสารสิทธิ์นะครับแอดไลน์ ไอ ดี มา ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ พื้นที่โดยรอบเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะมีบ้านนะครับบ้านติดกันเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของเขาหมดทั้งหมดนะฮะที่ทำมันทั้งหมดนี่นะฮะ นี่คือพื้นที่ของเขาทั้งหมดนะครับ จำนวนเนื้อที่สามงานนะฮะ เป็นพื้นที่โฉนดเลยต้องย้ำนะครับเป็นพื้นที่โฉนดนะครับมีน้ำมีอะไรครบทุกอย่างนะครับทำโคกหนองนาได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ว่าปลูกบ้านน่าจะดีกว่านะครับหรือจะทำเป็น สวนเล็กๆก็ได้นะครับ จำนวนเนื้อที่สามงานหรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โฉนดนะครับสามงานตรงนี้นะครับ ปลูกบ้านได้สบายเลยนะครับสำหรับ ทางนะครับเป็นทาง ถือว่าเป็นทางลูกรังนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเข้ามาเนี่ยพื้นที่ทางเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ มี ลูกรังนิดนึงนะครับตรงทางที่ฝายเข้ามานะครับฝายตรงนี้นะครับ เป็นฝายน้ำนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็คือหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนก็ยังมีน้ำอยู่นะฮะ จะเห็นได้เลยว่าน้ำ อยู่ทั้งปีนะครับในน้ำหลากๆนี่ก็ถือว่าไม่ได้ท่วมพื้นที่นะครับไม่ได้ท่วมพื้นที่เรานะครับ ก็จะเห็นนะฮะนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ เร็วๆกันไปเลยนะครับเร็วๆนี่ก็คือแบบว่า สดๆนะครับไม่ตัดต่อนะฮะก็คืออาจจะมีตัดต่อกันบ้างแหละ นิดนึงนะครับเผื่อที่จะ ไม่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสียอรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะมี บ้านครับบ้านอยู่ล้อมรอบนะครับบ้าน ชุมชนอยู่ล้อมรอบนะครับ อยู่กับใกล้ๆพื้นที่นี้นะครับจำนวนสามงานนะครับ อยู่ในตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับใครสนใจยังไงนะครับลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับ เล่นอสังหาริมทรัพย์นะครับใครที่อยากจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ ลอง ดูไม่เสียหายนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับติดตามผมไว้ด้วยละกันนะครับกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อที่จะมีที่ดินสวยๆแบบนี้นะครับพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับพื้นที่ โฉนดตรงนี้นะฮะไว้สร้างบ้านนะครับไว้ ทำ สวนเล็กๆก็ได้นะครับจากกับพื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามีน้ำให้พร้อม ทุกอย่างนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ใครสนใจยังไงนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์ก็ ลองพูดคุยนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มานะครับขอเอกสารสิทธิ์ดูนะครับ ใครสนใจยังไงนะครับก็ พูดคุยกันได้นะฮะ ย้ำนะครับราคาตรงนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับคุดแดงนะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับจำนวนเนื้อที่พื้นที่ตรงนี้นะครับจำนวนสามงานนะครับไม่ใช่สามไร่นะครับสามงาน นะฮะ เป็นเอกสารสิทธิ์นะครับโฉนดคุดแดงนะครับ ใครสนใจนะฮะลองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เนื้อที่สามงานขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอ่าลองอ่าถ้าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมลองอ่าสอบถามข้อมูลได้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรืออยากจะได้เอกสารสิทธิ์นะครับไปดูประกอบการตัดสินใจนะครับ ลองแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาหรือว่าโทรสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากพื้นที่เล็กๆนะครับสามงานตรงนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เป็นตัวเลือกไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ